สำหรับกิจกรรมนะครับในการชมเวียนนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ รอองค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับในการ พัดของไฟนะครับในการส่งเรือประคองนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า ครับตอนนี้นะครับทุกอย่างก็เตรียมพร้อมนะครับ รถจะส่งเรือก็พร้อมแล้วนะครับอีกสักครู่นึง
ไหนเรืออยู่ไหน
นะครับเราจะได้ชมนะครับบารมี
อุ้ย
ของโตโตบีนะครับโตบังลีนะครับสิติยว่านะครับ ได้ชมบารมีขององค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับและได้พระองค์ในกันครับที่ทางสั้นโตบีของเรานะครับได้อัญเชิญนะครับมาร่วมในงานประจำปีนะครับ นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับน้องๆนะครับ ครับตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับต่อบ้านของไฟแล้วนะครับ ต่อบ้านของไฟแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำพิธีนะครับ ในการเปิดศาลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่ง เรือประคองนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเรือประคองนะครับ นะครับ ตัวนำพานนะครับที่ จะลบนะครับไปนำเข้าสู่ตัวสั้นตัวบีนะครับเดี๋ยวเราจะ ส่งเรือปากล้อนะครับตอนนี้ตัวบีนะครับ
เฮ้ยป๊าป๊าอยู่นี่
ได้ไปทำพิธีนะครับ
ไม่ต่างวิ่งเรียบมันล้นลาดยาง
คนห้องว้าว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 มันปลายยับ
ลองเก็บใครส่งเรือ นะครับเดี๋ยวเปิดตั้งอันนิดนึงครับเดี๋ยวนำรถเข้ามาตึกเรือนะครับเปิดตั้งนิดนึงนะครับก็ประคุณหมางเลยนะครับขยับขยายสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือปากล้อนะครับตีลูกล้านนะครับได้รวมกันเป็นตัวเป็นเทียนทุกกำคืนนะครับเราไปฝากไว้ครับพระแม่คงคานะครับนำไปลอยยังแม่น้ำนะครับ ออกสู่ทะเลใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเรือปากล้อนะครับ ออกจาก สถานที่ตรงนี้นะครับขอโทษให้ลูกหลานอย่าหันไปมองนะครับในการนำเรือประกอบลำนี้นะครับออกจากมณฑลพิธีนะครับก็การ
นี่คือบรรยากาศนะทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูเรือพระเคราะห์ ตัวที่นะครับ
นะครับใครที่อยู่ในเต็นท์ประจำพิธีโจข้าวข้างหน้าเขาว่าหน้าผานะครับส่วนทางที่อยู่ทางฝั่งห้องสร้างตรวจการนาการสร้างนะครับให้รถมาครับเดี๋ยวเราจะนำเรือประกอบนะครับ ลำนี้นะครับที่ ลูกล่างนะครับได้ประกอบพิธีกรรมในการเป็นตูเป็นเทียนนะครับ
กูบอลที่ตอนนี้ยังใต้ได้เลยอะมา
นะครับนำไป
นี่ก็คือเรือปะกอ
ลอยจากแม่น้ำคงคาไปฟากกับแม่คงคานะครับ
ที่เขา
เรือปากโกหลงล้านเลย
เรือปะกอที่ลูกล้าน
เออตั้งขอให้หลงล้าน
ทำขอให้ลูกล้าน หมดทุกข์หมดโศก
นั่นเลยซึ่งพาไปส่ง
พาไป
แม่น้ำ ไปคว้ากับเจ้าแม่คงคา
ไปฝากกับเจ้าแม่คงคานะทุกคนนะ มันเป็นความเชื่อของคนจีนนะครับนะหญิง 108 109นี่คือเชื่อมากนะทุกคน
เดี๋ยวเรารอองค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ทำพิธี สักแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ นะครับนี่ก็คือเรือที่นำ ความทุกข์ของโลกโลกล้านล้าน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการลุยไฟต่อทุกคน นี่มีอากง หลายๆพระองค์นะครับมาทำพิธี เดี๋ยวเราจะเอาเรือ
นะครับทางคณะกรรมการนะครับสั้นถั่วตัวบีตัวบังลี่สุติยาวานะครับบ้านบางด้วนนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับไปยังท่าน
ขึ้นรถ
สาธุชนนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณไปยังพี่เลี้ยงหลังส่งนะครับทุกๆสั้นเจ้าทุกๆสำนักครับที่ได้เดินทางมารวมในงานประจำปีครบรอบปีที่25นะครับของทางสั้นถั่วตัวบีนะครับตัวบังลี่สุติยาวานะครับในโอกาสนี้ด้วยนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็ขอบุญบารมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลตัวบีนะครับจงดลบันดาลให้กับทางสาธุชนนะครับลูกหลานทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงหลังส่งนะครับทุกท่านเลยนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งขึ้นไปนะครับ
เวลาคุยงานกัน กงแกว่ายังเมียแกไม่ไปเลย
เนี่ยอากงลงมา ส่งเรือนะทุกคน ไม่ใครไปส่งเหรอ
ไฟใจนะครับไฟใจอยู่ที่ไหนออกมาที่ครับ พวกเกียงครับเกียงอยู่ไหน เกียงที่จะไปส่งเรือครับ เอาไปให้ที่รถกระบะที่ครับเกียงที่จะส่งเรือ
โอเค วิทไม่ทันอย่างเดียว ว่าวิทไม่ทันมาเล่นกับ ดูดิ
ไปเราตามเรา เสร็จพิธีแล้วนะทุกคน ตัวทีเมื่อกี้แอบลูกประทัดนะครับนี่ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว